สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องทิพย์สาวผู้ไทยเด้อก่อนสิเฮาไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทิพย์นะเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับน้องทิพย์อีเนาะหลังจากที่น้องทิพย์บ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อก็คือน้องทิพย์บ่สบายเนาะทุกคนก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเพื่อพี่ๆเบิ่งเป็นหวัดเป็นไอทุกคนเอ้ย น้องทิพย์กาสิได้ลงไปสังเกตเด็กน้อยยุงเหตุปฐมสาธิตอีกคือเก่าเนาะทุกคนครบรอบทิศหนึ่งเนาะทุกคนมื้อนี้นะก็เลยสิลงอีกมื้อนี้กะเบิ่งแต่งตัวกะสิประมาณนี้แล้วเนาะทุกคนย่างไปนำกันกับหมู่สองคนเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนหมู่สิย่างไปนำกันกะ พอใช่จะเข้าไปเบิ่งอยู่บ่เลยคลิปคอยค่ะ
เขาเบิ่งขนาดตัวเฮ็ดกินเขาเบิ่งอ้อมหัว
อะไร นี่เนาะทุกคนเขาก็ย่างไปเลยกลางจองไปเพราะว่ามื้อนี้มันแดด นี่เนาะทุกคนเขาก็ย่างไป อากาศมันเป็นไปเป็นมาอยู่เนาะทุกคนบางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อน แล้วก็อยู่บ่สบายคนก็ทุกคนเอ้ย ตอนนี้เขาก็ย่างมาฮอดโรงเรียนประถมสาธิตแล้วเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนเด็กน้อยก็ดื้อๆทุกคนเลย
อันนี้สามมือ
มาเลยกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก นักเห็นก็ดื้อดื้อ รู้สึกนั่นเลยสาวคู่นักเห็นดื้อ <laughs> ป้าสาวคู่กูโหดแท้ รู้สึกนั่นเลยนักเห็นดื้อนะ
ซึ่งหัว
ถ้าอันเจ้าลงสอนตัวจริงอะนะแบบนักเห็นดื้อนักเห็นบอกบ่ฟังแล้วเจ้าสิจัดการแบบเลย
จะสิจัดการอะไรมีแต่แนะนำใหม่เข้าดึกไปเข้าหยอกกันนั่นแหละ
ว่าดังๆแน่สองคอยบ่มีไม่ <laughs> ป้าดูอลี ลงกับบ่ได้บ่
เมื่อมาพูดลงนั้นลง
เซาคู่ลงบ่ได้บ่ เรียนอยู่ห้องบ่ได้เลย เรียนอยู่ห้องบ่ได้ หน้าหักแถวว่าพรไซ
สีเบิด จะมาไฟหวังหรือเปล่า
นักเรียนมีแต่คนดื้อๆ ซื้อสาวคู่ไปเลยแนะนำตัวนะ
สอนนารี
นักเรียนลงมานี่ก็มีแต่คนดื้อๆถ้าเจ้าไปสอนตัวจริงค่ะ ถ้านักเรียนดื้อเจ้าสิมีวิธีอันจัดการแนวเลย
ตีเหรอ
ตี
นักเรียนเลย
ป้า สาวคู่โคตรแท้
อ้าวนักเรียนบ่ฟังความเด
สบายดี
โดยสบายดี
สาวคู่ยังนี่
ซุปเปิ้ล
ถ้านักเรียนดื้อค่ะอันเจ้าลองสอนตัวจริงเจ้าจะมีอันวิธีจัดการแนวเลย
ตีตี
ป้าแต่ละคนนี่เด้
จับทุ่มค่ะฮะ อันนี้มันจะตาย
สาวคู่พูนแก้ว
เขาเบื่อหน้าได้คุณนะ
ถ้าอันเจ้าโลกซ้อนตัวจริงอ่ะและนักเรียนดื้อเจ้าจะมีวิธีจัดการแนวใด
พวกหลานบ่ดื้อ
โอ้ว่าม่วนว่ามีหอดเสียงสองเสียงสามพุ
ไม่ข่อยเนี่ย
เออ ตอบนะแม่สอดคำ ถ้าเจ้าลองสอนตัวจริงแหละมีนักเรียนดื้อบอกว่าฟังเจ้าจะมีวิธีจัดการแนวใด
เขาหู
ป้าด
เขาบ่ฟังเด้เห็นได้
ใจเย็นใจเย็น
เอาเขาก็ต้องตบหู
บอเฮาเป็นในครูเฮาก็ต้องมีแบบ
อ้าวในครูที่จิตใจดีต้องตบหู
ตบหูตัวเอง
ตบหูเขา
<laughs> อย่าซะลาออกไปเลยไป
โดยศิลาแล้วนี่
ไป สาวครู
เป็นยังไง
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเรียนเด้อทุกคน เป็นบรรยากาศตอนเรียนอันนี้สิเป็นป.2 สุสาครสุสาคร ซ้ำกันเลย เวลาเห็นกะในครูก็สิจัดเป็นกลุ่มแน่แล้วก็เห็นโตผู้โตมันแน่เนาะทุกคน บรรยากาศอยู่ห้องเห็นในสปป.ลาวก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน มีแต่ผู้เป็นตาแพงทุกคน สาวคู่อุดร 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 อุดร ป้าสาวคู่อุดรเอิญบ่หาน
แต่เชิดแต่11 โมง5 1
พอใส่ว่าเขาคือสิเบอร์หน้ามึงเลยว่าน้อย มายืนก้อนกันพี่เลยอยู่นี่นะ
มันอยู่นอกพื้นสาบาน
ป้าเตอ
เมื่อก่อนๆก็ได้หนี
ตัวนี้มาสังเกตได้คือเราไปเลาะไปแต่ละห้อง
ไปทางขึ้นของเพิ่น
คือว่า
มันดื้อ
ป้าผู้นี้ค่ะส่งเจ้าเมืองแห้ง บาคู่พี่เลอแนะนำตัวแน่
กูมาจากเมืองไรวันแนะนำแน่
สบายดี เราพูมาแต่มาจากเมืองเซโปน
มาจากเมืองเซโปนเนาะบาคู่พี่เลอนี่นะ
คือจังได บาโค
เราพูสกุย
บาคู่สกุยเนาะทุกคน
สปูนแขวงสะหวันนะเขต
แบบส่งแบบเจ้าเมืองเลย <laughs> อีก10 ปีข้างหน้านี่เป็นเจ้าเมืองเมืองเซโปนเลยเด้อ นี่เนาะทุกคน สาวคู่คนงาม เอาสบายดีกล้องนะแม่
โดยสบายดี
ซื้อสาวคู่ไปเลย
สาวโคมวันนี้โรงเรียนศาสตร์
ถ้าสมมติว่าเจ้าสอนตัวจริงนี่ถ้านักเรียนดื้อนี่เจ้าสิมีอันวิธีจัดการแนวเลย ว่าแต่ละคน สิเป็นคู่ได้อยู่บ่วะ สิสอนลูกเขาได้อยู่บ่เจ้าไปนี่ อุดรเอามาพี่ เอามาพี่ เอามาพี่ก่อน สบายดี
สบายดี
ซื้อสาวคู่ไปเลยนี่นะแนะนำตัวที่เอาอย่าไปหันหลังมาหันหลังมา
ชื่อสาวครูน้ำฝนเด้อ
ว้าวงามดิ มาถ่ายนี่ สบายดีกล้องนะ
สบาย เห็นอะไรวะ เขามาอยู่มาเนี่ย
มาสิถามนี่ ถ้าสมมุติว่าเจ้าลงสอนตัวจริงเลยนักเรียนดื้อเลยเจ้าสิมีอัน วิธีจัดการแนวเลย
ว่าโอ้เป็น สบายเลยวันนี้คน
อุดร เจ้าคืองามแต่ ผู้สาวคู่ผู้นี้แห่งเต็กบ่หันหน้ามาเลยหันหน้ามาเลยตี้
สบายดี สบายดี
อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่โรงเรียนประถมสาธิตเนาะทุกคน น้อยน่ะ สาวคู่ก็มีแต่ผู้งามๆเนาะทุกคน
สบายดี
ตอนนี้เรากำลังย่างมือเนาะทุกคนเราสังเกตแล้วแล้วก็ คือเป็นตาแพงแท้วะพรใจ เป็นตาแพงแท้เนาะ จักแบบ อะไรได้แบบจักพ่อแม่เขาแบบเฮ็ดบุญคือเด้อมาแบบลูกจะงามอะนะคือแบบพ่อแม่เฮาเลย คือแบบพ่อแม่เฮาเลยแบบจะเฮ็ดบุญไปเลยมาจึงได้ลูกงามอะนะ ตัว ป้าแดดเนาะแดดออกมาแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้เราสังเกตแล้วแล้วเราก็กำลังย่างมือเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน เข้ามาสามเขาก็ต้องย่างมือสาม เหตุผลที่น้องทิพย์บ่ได้ถ่ายคลิปก็คือน้องทิพย์บ่สบายคือว่าเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เสียงก็ยังบ่แจ้งเนาะทุกคน น้องทิพย์เป็นหวัด เป็นหวัดเป็นไอทุกคนเอ้ย ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆหลายๆเด้อ ตอนนี้เฮากำลังย่างเมือห้องเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็ย่างสิฮอดห้องแล้วเนาะทุกคน กะสิได้ขอตัวลาพี่ๆส่ำนี้ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย พ้อกันเมื่อคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องแน่พอใส่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้อย
ๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย